สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็พบกับ We Travel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่โรงแรม Dor-Shada by the sea พัทยาค่ะ โรงแรมนี้ออกแบบสไตล์ สถาปัตยกรรมไทยโมเดิร์นรายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมข้างในเลยค่ะ แค่นี่ต้อนรับอะแค่มานั่งต้อนรับนี่แบบว่าสุดยอด สุดยอด ล็อบบี้แบบอลังการมากดูสิ เหมือนเราเป็น เจ้าหญิงแห่งล้านนายังไงไม่รู้อะ <laughs> ได้นั่งตรงนี้แล้วแบบโอ้โห แล้วมองเห็นนู่นด้วยสระว่ายน้ำแบบชิลมากเลย คืนนี้พักกันที่นี่ข้างในและที่สำคัญนะ มีชายหาดส่วนตัวสำหรับจัดปาร์ตี้ชิลๆได้แบบสบายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ชายหาดที่นี่ชิลมากค่ะ เรามานอนดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่หาดจอมเทียน บรรยากาศสุดชิล น้ำก็น่าเล่น ชายหาดก็สวย ตอนนี้เราอยู่สระว่ายน้ำนะคะ น้ำแบบใสมากเลย บรรยากาศก็ดี มีศาลาสำหรับทานอาหาร หรือแม้แต่ เคาน์เตอร์บาร์ที่ไว้ ให้เราทานน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นหรือน้ำ ต่างๆ มีไว้บริการนะคะ
I'm no good at breaking hearts. Crash and burn and fall Parts. Always thought we could make it last. It's like a dead end coming fast. I don't wanna do it, I don't wanna think about it now. So I put the pedal down. Baby, all I need is four wheels and gasoline. Yeah, this open road is right where I wanna be. Sunset on the dash, rearview looking back. Maybe I should say goodbye, but tonight I'm gonna drive. I'm gonna drive. Need some time to clear my head. Don't wanna say things I might regret. The only way I can get it right is burning miles down 65. Do I wanna do it? Do I wanna put you through it now?
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ Dor-Shada นะคะกับคุณบีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบีคะเล่าประวัติของ
ค่ะ
Dor-Shada หรือว่ารายละเอียดของห้องของ Dor-Shada ให้เราฟัง
ค่ะก็ Dor-Shada เราก่อตั้งมาแล้วทั้งหมด6ปีจะเข้าปีที่7แล้วนะคะเดือนตุลาคมนี้อะค่ะก็ โรงแรมเราสร้าง ให้มีลักษณะถึงความเป็นไทยให้ได้รับกลิ่นอายของความเป็นไทยนะคะเพื่อให้เกิด ก่อให้เกิดพวกความโดดเด่นที่มันแตกต่างจากโรงแรมอื่นๆนะคะให้รู้สึกว่าลูกค้าที่มาพักเนี่ยรู้สึกว่าได้มารับกลิ่นอายของความเป็นไทยซึ่งจริงๆแล้วเจตนารมณ์ของทางเราก็คืออยากที่จะ สื่ออะค่ะให้ชาวต่างชาตินะคะเสียส่วนมากอะค่ะเห็นถึงลักษณะ สถาปัตยกรรมไทยนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไทยแบบไทยจ๋าเลย 100%จริงๆก็มีแอบมี
อืม 100%
modern เล็กๆอะไรเข้ามาบ้างอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะส่วนเรื่องห้องพัก กลุ่มของลูกค้าที่เข้าพักอะค่ะก็จะเป็นกลุ่มชาวต่างชาตินะคะเสียส่วนมากในวันปกติศุกร์เสาร์ที่เราเห็นก็จะมีเป็นคนไทยนะคะ
ใช่
ค่ะก็จะเป็นกลุ่มคนไทยที่มาเที่ยวส่วนกลุ่มของลูกค้าที่ว่าที่มาก็จะเป็นกลุ่มเชิงครอบครัวค่ะเพราะว่าโรงแรมเราจะค่อนข้างเงียบสงบ
อืม เงียบใช่
จะไม่ใช่โรงแรมกลุ่มในเชิง สัมมนาหรือกิจกรรมอะไรที่แบบดูแบบ ค่อนข้างจะ adventure อะไรประมาณนี้ค่ะจะเป็นลูกค้ากลุ่มที่เป็นครอบครัวมาพัก
อืม
นะคะส่วนในเรื่องของห้องพักอะค่ะก็มีทั้งหมด3โซนด้วยกันนะคะค่ะ
มีไทป์ไหนบ้างคะ
ก็เริ่มต้นจาก room type Deluxe Room เลยอะค่ะจะเป็นอาคารที่อยู่
ด้านหน้า
ก่อนจะถึงตัวล็อบบี้ด้านหน้าค่ะตัวด้านนั้นก็จะมีห้องพักอยู่2ประเภทด้วยกันก็จะมีเป็น Deluxe Room นะคะแล้วก็จะมีเป็น Grand Suite Two Bedroom Suite อะค่ะค่ะ1ห้องนอน2ห้องนอน1ห้องนั่งเล่นค่ะอันนั้นก็จะเป็นแบบสำหรับครอบครัวแต่ ขยับมาหน่อยก็จะเป็นอาคารที่เรากำลังถ่ายทำวันนี้นะคะก็จะเป็นชื่ออาคาร Dor-Shada ตรงนี้ก็จะมีห้องพักด้วยกันทั้งหมด4 room type นะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากชั้นล่างเลยที่เห็นเราข้างๆสระว่ายน้ำอะค่ะที่สะดวกกับการเดินลงมาสระว่ายน้ำนี่จะชื่อห้อง Ocean Pool ค่ะ ส่วนชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ขึ้นไปอะค่ะ ก็จะเป็นห้อง Ocean View ค่ะ ห้อง Ocean View นี่ก็จะแอบมีห้องสวีทอะค่ะ one bedroom กับ
ค่ะใช่
two bedroom แทรกเข้ามาด้วยค่ะ ส่วนtwo bedroom ก็จะเป็นห้องหัวมุมสุดเลย ตรงนั้นจะเห็น วิว แทบจะ 360 องศาเลยทีเดียวอะค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราได้ไปดูกันแน่เลยและส่วนสระว่ายน้ำนี่ก็
ค่ะ
สวยงามเนาะ
ค่ะสระว่ายน้ำแยกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ จะมีสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กนะคะสระผู้ใหญ่นี้จะมีโซนที่เป็นจากุซซี่ด้วยนะคะ ค่ะ ให้ลูกค้ารู้สึกแบบเข้าไปนวดตัวผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความเป็นส่วนตัวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แยกเป็นช่องๆเลยทั้งหมด4ช่องด้วยกันนะคะ ก็มีความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าที่รู้สึกว่าอยากจะแบบพักผ่อนอิริยาบถแบบค่อนข้างที่เป็นส่วนตัวค่ะ ก็จะแบ่งโซนที่เป็นตัวจากุซซี่ไว้ด้วยค่ะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโรงแรมก็คือมีชายหาด
มีชายหาดส่วนตัว
ส่วนตัวนี่แบบ
ใช่ค่ะ
ทะเลสวยเลยนะ
นอกจากจะเล่นสระว่ายน้ำที่น้ำตรงนี้ได้ด้วยก็จะไปเล่นบริเวณชายหาดได้ด้วย
อ๋อ
ทะเลก็โอเคสะอาดใสสะอาดค่ะ ชายหาดก็ขาวสวย
ค่ะ
ค่ะ
เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ
ทางอย่างนี้ให้คุณบีแนะนำว่า จะมาพักโรงแรมนี้มายังไงติดต่อยังไงคะ
อ๋อ เส้นทางในการเดินทางมาก็ไม่ยากนะคะ เพราะโรงแรมเรา สร้างอยู่ติดกับถนนทางหลวงก็คือถนนสุขุมวิทเลย ไม่ต้องเลี้ยวเข้าซอยอะไรเลยนะคะ มาที่ถนนสายหลักเลยนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่155นะคะของอำเภอของจังหวัดสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนี่แหละค่ะ ก็คือถ้าใครคิดที่จะเดินทางท่องเที่ยวแบบประเภท ชมธรรมชาติอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แนะนำให้มาพักที่โรงแรม Dor-Shada เลยดีกว่า เพราะว่า ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆกับโรงแรมค่ะ ก็จะมีเป็นเชิงแบบพฤกษศาสตร์ก็จะมีสวนนงนุชพวกไร่องุ่นซิลเวอร์เลคเขาชีจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นประเภทแบบที่มาแบบท่องเที่ยวแบบช่วงตอนกลางวันที่ไม่ใช่เป็นเที่ยวตอนกลางคืนนะคะ ก็แนะนำให้มาพักที่นี่ ส่วนในเรื่องการจองห้องพักอะค่ะ ก็มีช่องทางการจองหลายช่องทางใช่ค่ะ
หลายช่อง เช่นอะไรบ้างคะ
ก็ โทรมาจองโดยตรงกับโรงแรมเลยนะคะ นี่ก็เป็น ช่องทางแรก จองผ่านเว็บไซต์ทางเราก็มีเป็นเว็บไซต์ของโรงแรมโดยเฉพาะค่ะ ก็มีเป็น www.dorchadaresort.com นะคะ นี่ก็เป็นเว็บไซต์อีกช่องทางหนึ่งนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทาง ในการขายแบบโปรโมชั่นก็คือเราจะออกบูธอะค่ะ ตามงานท่องเที่ยวต่างๆที่มีการจัดกิจกรรมออกบูธอะไรเงี้ยค่ะ ขายก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือตัวขาย voucher ค่ะ
หลังจากที่เราทราบรายละเอียดของโรงแรมเกือบครบถ้วนแล้วตอนนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทางคุณบีและก็ทางโรงแรมนะคะแล้วก็ทางคุณบีจะมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับของโรงแรมให้กับลูกค้าดูไหมคะ
ก็บีก็ขอฝากนะคะโรงแรม Dor-Shada นะคะให้เป็นทางเลือกหนึ่งในการเข้าพักนะคะก็คืออย่างที่แจ้งไปโรงแรมเรานะคะก็คือออกแบบสถาปัตยกรรมไทยให้ทุกคนรู้สึกว่าที่มาที่เนี่ยรู้สึกว่าได้พักที่บ้านตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกถึง กลิ่นอายในความเป็นไทยอะค่ะ อย่างหนึ่งทางเราก็มีการต้อนรับที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะ พนักงานก็เป็นมิตรนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอยากจะมาท่องเที่ยวเงียบสงบอะค่ะ มาพักผ่อนจริงๆเลยก็รบกวนเชิญที่โรงแรม Dor-Shada เลยอะค่ะ ทางเราก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ <chuckles>
ค่ะยินดีมากเลยค่ะงั้นวันนี้เราก็เดี๋ยวทุกขอตัวไปพักผ่อนก็จะลาคุณหยิบหรือลาคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ อา ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ